สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันอีกครั้งครับในช่อง อาร์ตนิเคอินะครับคลิปนี้เป็นแนวทางนิเคอิบ่ายครับไม่รอตัวเปิดครับช่างหัวตัวเปิดแล้ว ไม่สนตัวเปิดฮะ เจ็บใจมากเลขห้าเหลือห้าตัวเดียวเลขกลุ่มห้าตัวเดียวไม่เอา ไปจับเลขไหลและอย่างมันไหลล่างศูนย์ เราก็อุตส่าห์จับสองศูนย์แปดศูนย์นั่นมาศูนย์ห้าศูนย์ห้า อ่าช่างหัวมันครับแต่มาฟังอธิบายคร่าวๆครับผมไม่ได้รอตัวเปิดถามว่าทำไมถึงไม่รอตัวเปิดเพราะว่า ตอนนี้ที่สังเกตดูเลยตอนนี้ครับนี่คือ e-buy มีแต่เจ็ดสามสามเจ็ดหรือไม่ก็สิบแต้มครับคือสิบแต้มนะครับ เมื่อวันจันทร์ สามเมื่อวันเมื่อวันจันทร์นี้ สามเจ็ดห้าสามบ่ายนะครับเมื่อวานหนึ่งศูนย์เจ็ดสาม และที่สังเกตถามว่าทำไมถึงไม่รอตัวเปิดอ่าเพราะเมื่อเช้าเมื่อวานเช้าเมื่อวานเช้าปิดศูนย์ห้าใช่ไหมปิดศูนย์ห้า บ่ายมันตามหนึ่งศูนย์กับเจ็ดสามโอกาสที่มันจะตามกันเป็นไปได้อันนี้คือตัวแปรแรกนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับติดไว้ก่อนเลยครับ ถ้าถามว่าเด่นอะไรไหมถ้าสำหรับขาลูดขาลูดผมว่าสามน่าจะยังอยู่นะครับขาลูดลูดสามไปแล้วครับ เดี๋ยวผมเจาะไว้ก่อนแล้วกัน หนึ่งศูนย์ผมจับทีรถครับหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับ สักครู่นะครับผมดูตารางแป๊บนึงหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์อ่าและสามเจ็ดเจ็ดสามมาสองวันติดจะมาวันที่สามเป็นไปได้ไหมทำไมจะเป็นไปได้เป็นทำไมจะเป็นไปไม่ได้ครับสามเจ็ดเจ็ดสามเขาคู่กันนะ นะครับและอีกตัวแปรนึงคือเมื่อเช้าปิดศูนย์ห้าห้าศูนย์ ศูนย์ห้าห้าศูนย์คือเลขตัวแทนครับกลุ่มเลขตัวแทน ศูนย์ห้าหนึ่งหกสองเจ็ดสามแปดสี่เก้า ซึ่งห้าศูนย์ศูนย์ห้ามาไปแล้วบนล่าง บ่ายถ้าเลขตัวแทนปิดเช่นหนึ่งหนึ่งหกสี่เก้าจะคู่กันครับสองเจ็ดสามแปดจะคู่กันอันนี้คือเลขตัวแทนครับเมื่อเช้าเลขตัวแทนมันปิดบนล่างไปแล้วบ่ายนี้โอกาสเลขตัวแทนจะปิดบนล่างเป็นไปได้ครับทุกอย่างการคิดการวิเคราะห์เป็นแนวทางของผมนะครับไม่ได้หมายความว่ามันจะมาแต่เป็นการสังเกตเบื้องต้นของผมเองนะครับบางครั้งมันมีอยู่สองตัวแปรไปเลือกตัวแปรนึงผิดก็เป็นไปได้อย่างเมื่อเช้าผมมีคอมเมนต์มาท่านจับเลขห้าเหลือห้าผมก็ดีใจครับเพราะบางครั้งท่านฟังผมไงแต่ผมไม่เลือกผิดนะครับ และที่ผมบอกครับหนึ่งหก เก้าสี่คู่กันครับหนึ่งหกเก้าสี่เก้าสี่หนึ่งหกคู่กันครับ แล้วก็สองเจ็ดสามแปดครับ เนาะ ดูเหมือนเยอะครับแต่ไม่ได้เยอะนะครับดูเหมือนเลขเยอะเอ้ยเยอะเลขเยอะจังมันไม่ได้เยอะนะเลขนะครับมันมีเจ็ดสามสามเจ็ดคือหนึ่งหางไว้แล้ว ห้าหกแบบนึงนะครับ ห้าหกหกหางครึ่งครับเหมือนเดิมสไตล์ผมอยู่แล้ว ร้อยมาศูนย์ครับ เนาะถ้ารูดขารูดผมว่าสามน่าจะยังอยู่ครับ ขารูดวิ่งบนรูดสามผมว่าไม่สามก็เจ็ดเนี่ยผมว่ายังผมว่ายังอยู่ครับแต่นี้ไม่ได้สามแล้วกันนะครับ เนาะ ประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นนิเคอิบ่ายครับเป็นการวิเคราะห์เบื้องต้นครับจะมาหรือไม่มาผมไม่ทราบได้ครับบางครั้งมันก็โมโหตัวเองนะครับเออทำไมไม่เอาห้าวะเลขออกมาแล้วแต่พูดไปก็เท่านั้นครับแต่ แต่ก็อย่างน้อยมันก็ใกล้เคียงอะผมก็วิเคราะห์ผมว่าเออเลขห้าอาจจะมา <laughs> แล้วเมื่อเช้าและดูปากหนักมากผมเป็นคนที่ชอบเล่นหวยเอ้ยชอบวางหวยและเน้นแต่บนคือหมายความว่าดูตัวบนเป็นหลักไม่ดูตัวล่างครับ ศูนย์บ่ายไอ้ศูนย์เช้าเดินมาสองรอบศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์ เมื่อเช้าก็ห้าศูนย์อีกเออทำไมไม่เอาศูนย์วะ <laughs> ไปเน้นสองสี่สี่สองบนอีกแต่ถ้าบ่ายย้อนสองสี่สี่สองต้องขออภัยแล้วกันครับประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นนิเคอิบ่ายครับกราบขอบพระคุณทุกท่านครับแล้วก็ขออภัยสำหรับ ท่านที่ตามแล้วเสียนะครับ